สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมากินขนมปัง ซึ่งมีทั้งหมด5ไส้นะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ผมจะกินเนี่ยมีไส้อะไรบ้างนะครับทั้งหมด5ไส้เดี๋ยวมาดูครับไส้แรกนะครับที่จะแนะนำคือ ไส้มะพร้าวนะครับ อันนี้คือเป็นไส้ที่ผมชอบมากๆเลย ไส้ที่2นะครับสตรอเบอรี่ สีแดงๆนะครับ ไส้ที่3นะครับบลูเบอรี่ครับ สีม่วงๆฝอยทองครับอันนี้ฝอยทอง ส่วนอันนี้นะครับไส้ครีม เดี๋ยววันนี้เราจะมากินทั้งหมด5ไส้นะครับทุกคน มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิน ไส้มะพร้าวก่อนเลย การที่เราจะกินขนมแบบนี้นะครับเราจะต้องมีน้ำเปล่าเย็นๆไว้ใกล้ๆตัวนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย คล่องคอแล้วก็ไม่ติดคอด้วยนะครับถ้าเราติดคอเราก็ดื่มน้ำ ใกล้ๆตัวได้ง่ายนะครับ นี่นะครับน้ำเปล่าต้องมีไว้ใกล้ๆตัวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย เริ่มจากไส้มะพร้าวก่อนเลยนะทุกคน ตอนเด็กๆแม่ผม ไม่ค่อยซื้อให้กิน พอโตขึ้น เราทำงานได้มีตังค์ เราอยากกินเราก็ซื้อกินนะครับ กินแล้วมันมีความสุข ต่อด้วยฝอยทอง มา ฝอยทอง ฝอยทองนี้ก็ ของโปรดผมเหมือนกัน ต่อด้วยบลูเบอร์รี่ ต่อด้วยไส้ครีม สตรอเบอรี่ ก็ <coughs> เวลาที่เรากินอะไรครับ ก็ขอให้กินอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็กิน แล้วก็ ขอให้มันดีต่อร่างกายนะครับ ต่อสุขภาพเรา เราก็กินนะครับ อย่ากินแล้วทำให้เราเป็นทุกข์นะครับ กินแล้วขอให้เรามีความสุขกับการกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน ไว้เจอกัน คลิปต่อไปครับ